ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาต่อกันในทักษะภาษาหน้าที่ สิบแปด นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระกันนะคะ สระ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระที่มีตัวสะกด แล้วก็สระที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เรามาดูในแบบฝึกหัดที่สามนะคะ การใช้การใช้ภาษานะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาคำที่มีสระตามที่กำหนดมาอย่างละสองคำนะคะ ในวงกลมนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนหาคำที่มีสระแอที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วให้หาคำที่มีสระแอที่มีตัวสะกดมาอย่างละสองคำ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราไปเริ่มกันเลย อ่ะ เรามาดูสระแอ สระแอตัวที่มีไม่มีตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้าง สระแอคำที่อ่ะ อย่างเช่นเราอยู่ในน้ำเราต้องขึ้นอะไรคะลูก เราต้องขึ้นแพ อ่า เราต้องขึ้นแพ ขึ้นแพ ต่อไปสระแออีก เราต้องอะไร ใช้ ใช้อะไรคะ ใช้ช่วยมากเลยในตอนนี้ ใช้ช่วยให้เราไม่ร้อนก็คือแอ อ่า แอ แล้วสระแอที่มีตัวสะกดล่ะ สระแอที่มีตัวสะกด อย่างเช่นคำนี้คำว่า โหย กับข้าวร้านเนี้ย มัดถุงแกงซะ ทำไมคะ แน่นเลย อ่า แน่นเลย มัดถุงแกงซะแน่นเลย หรือ หรืออีกคำหนึ่ง ยกตัวอย่างอีกคำหนึ่ง อย่างเช่นเนี่ย วันนี้นะคุณครูเนี่ยมีการวางแผนที่จะสอนนักเรียนเรื่องสระ อ่า คำว่าอะไรคะ คำว่าแผนนั่นเอง ผอแอนอ แผน อ่า มีตัวสะกดกับไม่มีตัวสะกด ต่อไปสระเอีย สระเอีย คำที่มีมีตัวสะกด วันนี้คุณครูจะทำผมแบบถักเปรีย อ่า แบบถักเปรีย กับวันนี้คุณครูสอนเยอะจังเลย เลยทำให้คุณครูอ่อนเพลีย อ่า ทำให้คุณครูอ่อนเพลีย พอรอเอีย เพลีย แล้วสระเอียที่มีตัวสะกดล่ะ อืม วันนี้การ์ตูนอยาก อยากทำไมดี เลี้ยงไก่ทอดคุณครู อ่า เลี้ยงก็ได้ รอเอียงอเรียงไม้โท เลี้ยง อ่า รอเอียงอเรียงไม้โทเลี้ยง ต่อไปคำสระเอียที่มีตัวสะกดอีกหนึ่งคำ เอาคำว่าอะไรดีนะ คำนี้ได้ไหมคะ คำว่าช่วงนี้ฝนตก ทำให้นักเรียนทำไมคะ เปียก อ่า ทำให้นักเรียนเปียก ปอเอีย กอเปียก อ่า ทำให้นักเรียนเปียก ต่อไปสระเอะ สระเอะไม่มีตัวสะกดคำว่าอะไร วันนี้อยากตอเอะเตะฟุตบอลจังเลย วันนี้อยากเตะฟุตบอลจังเลย กับ กับ วันนี้ขอ แม่ขอแปะตังไว้ก่อนนะคะ แปะตังไว้ก่อน อ่ะ เรามาดูสระเอะ สระเอะเราเรียนกันตอนปสองไปแล้ว สระเอะเมื่อ เมื่อ เมื่อสระเอะมีตัวสะกดขึ้นมา ไอ้สระอะตัวนี้มันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูเขาเรียกว่าการเปลี่ยนรูป เมื่อสระเอะมีตัวสะกด สระอะตัวนี้มันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ มันเป็นไม้ไต่คูอ่ะ มาลองดูคำแรก อ่า วันนี้คุณครูอยากกินเป็ดย่าง อ่า วันนี้คุณครูอยากกินเป็ดย่าง ปอเอะดอเป็ด แอบนักเรียนเห็นไหมคะ เมื่อมันมีตัวสะกดดอเด็กขึ้นมา สระอะตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูด้านบน แล้วก็ย้ายไปอยู่บนหัวปอป่านั่นเอง อ่ะ ต่อไปอีกหนึ่งคำ สระเอะมีตัวสะกดอีกหนึ่งคำ เอาคำว่าอะไรดี วันนี้แม่ทำส้มตำเผ็ดมากเลย อ่ะ พอเอะดอเผ็ด นักเรียนจะหาคำอื่นมาใส่ก็ได้นะคะ นักเรียนจะหาคำอื่นที่นักเรียนเนี่ยเขียนเองมาใส่ก็ได้ แต่ให้ตรงสระตรงตามที่เขากำหนด ต่อไปสระโอ สระโอไม่มีตัวสะกด อ่า เวลาเราเรียนเราต้องมีอะไรคะ มีโต๊ะ มีโต๊ะไว้เขียนหนังสือ มีโต๊ะไว้เขียนหนังสือ แล้วมีอะไรอีก สระโอไม่มีตัวสะกด สระโอไม่มีตัวสะกด คำอะไรอีกนะ คำว่า โป๊ะ ได้ไหมคะ โป๊ะ สมัยก่อนนี้คล้ายๆแพ เอาไว้ใช้ขนส่งรถโดยสารหรือขนอะไรเนี่ยข้ามฟากแม่น้ำไปอีกฟากหนึ่งเขาเรียกว่าโป๊ะ ต่อไป ต่อไป สระโอ อ่า เรามาดู สระโอ เมื่อมีตัวสะกด สระโอจะลดรูปหายไป มันจะไม่แสดงสระโอขึ้นมา มันจะไม่แสดงรูปสระขึ้นมาเมื่อมันมีตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่ากด อืม คำว่ากดนักเรียนเห็นไหมคะ มันจะเกิดแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดเท่านั้น ถ้าสระโอมีตัวสะกดเมื่อไร สระมันจะลดรูปหายไปเลย สระมันจะหายไปเลย ไม่ปรากฏตัวขึ้นมา สระโอมันจะไม่ปรากฏตัวขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเขียนสระโอขึ้นมา แต่ถ้ามันไม่มีตัวสะกดเมื่อไรให้นักเรียนเขียนสระโอมาให้เต็มนะคะ อ่ะ เข้าไปคำที่สอง คำว่ากดแล้วยังมีคำว่าอะไรอีก คำว่าอะไร คำว่าอะไรอีกคะ คำว่า คำว่า ที่ไม่มี อ่า สระโอมีตัวสะกด คำนี้ได้ไหม คำนี้ได้ไหมคะคำว่าปด แปลว่าโกหกพูดปดนะคะ แปลว่าโกหกพูดปด อ่า ต่อไปสระสุดท้ายสระที่ห้า สระที่ห้าสระเออสระเออนี่เราก็เรียนกันไปแล้วสระเออเนี่ยมีทั้งลดรูปเปลี่ยนรูป อะไรอีก ลดรูปเปลี่ยนรูปคงรูปแล้วก็ อ่ามีสามอย่างใช่ไหมคะ มีสามอย่าง อ่ามาดูสระเออไม่มีตัวสะกดสระเออไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่า เผอ เผอ อ่าผอรอเออ เผอ หรือกินเยอะมากๆจะทำให้เราเรออ่าทำให้เราเรออ่ะ ถ้าสระเออมีตัวสะกดขึ้นมา ถ้าสระเออมีตัวสะกด ออ่างตัวนี้ ออ่างตัวนี้มันจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ นะคะ ออ่างตัวนี้มันจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ แต่เมื่อตัวสะกดเป็นยอยักษ์เมื่อไร เมื่อมีตัวสะกดเป็นยอยักษ์เมื่อไร ไอ้ออ่างตัวนี้มันจะหายไป นะคะ ออ่างตัวนี้มันจะหายไป อ่ะเดี๋ยวเรามายกทั้ง ตัวสะกดทั้งเปลี่ยนเป็นสระอิแล้วก็ มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์ มีตัวสะกดที่ออ่างเปลี่ยนรูป อย่างเช่นคำว่าเลิก คำว่าเลิก นะคะ ต่อไปตัวสะกดเป็นยอยักษ์แล้วสระเออมันลดรูป อย่างเช่นคำว่าเนย เห็นไหมคะ นอเอยอเนย อันนี้เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาที่ไม่ใช่มาตราแม่เกย สระออ่างมันจะเปลี่ยนเป็นสระอิ แต่ถ้าเมื่อตัวสะกดมาตราแม่เกยเมื่อไรออ่างมันจะหายไปทันทีนะคะ เขาเรียกว่าอันนี้สระเปลี่ยนรูปนะคะ เปลี่ยนรูป ถ้าเป็นแม่เกยเข้ามาจะสระลดรูปมาสระลดรูปนะคะ อ่านักเรียนเขียนตามคุณครูไปได้เลยนะคะ นักเรียนเขียนตามคุณครูไปได้เลย หรือนักเรียนจะนึกคำใหม่ขึ้นมาก็ได้ที่มันตรงกับของครู หรือนึกคำใหม่ขึ้นมาก็ได้ที่มันตรงกับสระเอไม่มีตัวสะกด สระเอียไม่มีตัวสะกด สระเอะไม่มีตัวสะกด โอไม่มีตัวสะกด เออไม่มีตัวสะกด อ่าเราไปดูแบบฝึกที่สองกัน เราไปต่อแบบฝึกที่สองกัน แบบฝึกที่สองเขาให้นักเรียนเนี่ยบอกเสียงสระที่เขากำหนดคำมาให้ แล้วให้นักเรียนเอาคำเนี้ยไปแต่งประโยค อ่ะ เรามาดู เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างเขาให้คำว่าน่ารัก มา ตัวอย่างเขาให้คำว่าน่ารักมา อ้าว หน้าพยางค์แรก หน้าพยางค์แรกมันผสมด้วยสระอะไรคะ สระอา อ่า พยางค์แรกผสมด้วยรักล่ะ รักที่เป็นไม้หันอากาศมันเปลี่ยนรูปมาจากสระอะ อ่ะ แยกออกมาแบบนี้ แล้วให้นำให้นักเรียนนำคำที่กำหนดมาแต่งประโยค ในตัวอย่างเขาแต่งประโยคว่า ชามาเป็นเด็กน่า รัก เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เอง ง่ายๆแค่นี้เอง อ่ะ เรามาดู ข้อที่หนึ่งที่เขากำหนดมาให้ เขากำหนดคำว่าเรียบร้อย อ่ะ เขากำหนดคำว่าเรียบร้อยมาให้ พยางค์แรกคำว่าเรียบ มันผสมด้วยสระอะไรคะ สระเอีย อ่า พยางค์แรกผสมด้วยสระเอีย แล้วคำว่าร้อย ร้อยผสมด้วยสระอ แค่นี้เอง ผสมด้วยสระอ แล้วก็ให้นักเรียนเอาคำว่าเรียบร้อยมาแต่งประโยคในบรรทัดนี้ ข้อแรกคุณครูจะยกตัวอย่างก่อนนะคะ แต่ข้อต่อไปให้นักเรียนเอาคำมาแต่งประโยคเอง อ่ะ ทวยครูแต่งคำว่าเรียบร้อยคำว่า ครูพร แม่ครูพรดีกว่า ครูสุดารัตน์ อ่า ครูสุดารัตน์ แต่ง กาย เรียบร้อย เรียบร้อย อยู่ เสมอ อ่า เรียบร้อยอยู่เสมอ เห็นไหมคะคุณครูเอาคำว่าเรียบร้อยมาแต่ง นะ คุณครูเอาคำว่าเรียบร้อยมาแต่งให้มันอยู่ในประโยค อ่ะ ไปดูข้อที่สอง ไปดูข้อที่สอง เขากำหนดคำว่า ก๋วยเตี๋ยว เขากำหนดคำว่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วย มันผสมด้วยสระอะไร มีวอแหวนตัวเดียว เปลี่ยนมาลดรูปไปจากสระ อัว อ่า มาลดรูปไปจากสระอัว สระอัว เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาเมื่อไร เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาเมื่อไร สระอะจะลดรูปหายไปทันที จะเหลือเพียงวอแหวนเพียงตัวเดียว สระอัวนะ สระอัวจะหายไปทันทีเมื่อมันมีตัวสะกดขึ้นมา จะเหลือแค่วอแหวนเพียงตัวเดียว แล้วคำว่าเตี๋ยว เตี๋ยวผสมด้วยสระอะไรลูก สระเอีย อ่า สระเอีย อ่า ในบรรทัดนี้ก็ให้นักเรียนเอาคำว่าก๋วยเตี๋ยว มาแต่งประโยคนะคะ ให้เอาคำว่าก๋วยเตี๋ยวมาแต่งประโยค อ่ะ คำที่สามที่เขากำหนดมาให้ก็คือ จดบันทึก อ้าว คำนี้เขาเพิ่มมาเป็นสามพยางค์ เราก็ต้องตอบทั้งสามพยางค์ว่ามันผสมด้วยสระอะไร อ้าว เรามาดูพยางค์แรก พยางค์แรกคำว่าจด จดไม่ปรากฏรูปขึ้นมาเลย จอโอดอจด คำว่าจดผสมด้วยสระ สระโอนะคะ ต่อไปคำว่าบันทึก บันทึกผสมด้วยสระอะ เมื่อมีตัวสะกดเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ ต่อไปคำสุดท้ายไม่ใช่คำสุดท้ายค่ะ ขอโทษที คำพยางค์ว่าทึก พยางค์สุดท้ายคำว่าทึก ผสมด้วยสระอึอ่าผสมด้วยสระอึ และต่อไปก็เอาคำว่าบันทึกมาแต่งประโยคนะคะ ต่อไปคำที่สี่คำสุดท้ายของแบบฝึกหัดที่สองนี้นะคะ ของแบบฝึกหัดที่สองนี้ ให้มาสามพยางค์เหมือนกัน พยางค์แรกคำว่าคำให้มาให้หนึ่งคำสามพยางค์นะคะ ให้คำว่าเงินส่วนรวมนะคะ พยางค์แรกคำว่าเงิน เงินมาจากสระอะไรคะลูก สระอะไร มีสระอีข้างบนมีสระเอ มาจากสระเออเปลี่ยนรูปนั่นเอง มาจากสระเออเปลี่ยนรูป ต่อไปพยางค์กลางพยางค์ที่สองคำว่าส่วน ส่วนมีวอแหวนคำเดียวคุณครูบอกไปแล้วว่าสระอัวเมื่อมีตัวสะกดขึ้นมาสระอะมันจะหายไปมันจะลดรูปไปใช่ไหมคะ ผสมด้วยสระอัวคำพยางค์สุดท้ายคำว่ารวมก็มาจากสระอัวเหมือนกันอ่าง่ายจะตายไปเลย ง่ายอย่างง่ายเลย เราให้นักเรียนเอาคำว่าเงินส่วนรวมมาแต่งประโยคนะคะ เอามาแต่งประโยคนะ อ้าว ต่อไป ต่อไปแบบฝึกหัดที่สาม แบบฝึกหัดที่สามเขาบอกว่าให้นักเรียนขีดเส้นโยงคำที่มีสระเดียวกัน ที่มีสระเดียวกัน อ้าว นักเรียนมาดูคำแรกก่อน คำว่าซื้อ คำว่าซื้อ มัน มันทำไมคะ มันสระอะไรลูก เราเขียนมาก่อน ซื้อสระอือ ต่อไปคำที่สอง คำว่านั่ง นั่งสระอะไรคะ สระอะ คำที่สาม สระอัว คำที่สี่ คำว่าคน สระโอ คำที่ห้า คำว่าเดิน สระเออ อ่า เราได้ฝั่งซ้ายมือแล้วนะ เราไปดูฝั่งขวามือที่เราจะโยงเส้นดีกว่า คำว่าผลัด ผัดมาจากสระอะ อ่า เราเขียนไว้ก่อน คำว่าสวนมาจากสระอัวนะคะ คำว่าเลยมาจากสระเออ คำว่าตกมาจากสระโอ คำว่ายืมมาจากสระเอออ่ะเราพอเราเขียนแบบนี้เราก็มาโยงเส้นกันดีกว่า เรามาโยงเส้นนะคะ เรามาดูคำแรกคำว่าซื้อสระอือคำไหนตรงกับคำว่าซื้อนะอ้อเราเขียนไว้แล้วมันตรงกับคำว่ายืม เราก็ลากไปหาคำว่ายืม ต่อไปฝั่งซ้ายมือคำว่านั่งมันผสมด้วยสระอะ เราก็โยงให้มันไปสระอะ ฝั่งขวามือคำไหนเป็นสระอะนะคะอ๋อเห็นแล้วสระอะที่เราโยงไว้คือคำว่าผัด เราก็โยงกลมๆคำว่านั่งไปหาคำว่าผัดนะคะ ต่อไปคำว่าตัวผสมด้วยสระอัว ฝั่งนี้สระอัวคือคำไหนนะอ๋อเห็นแล้วคำว่าสวน เราก็โยงไปเลยลูก โยงไป โอเค โยงไปเสร็จแล้ว คำที่สี่ คำที่สี่คำว่าคนผสมด้วยสระโอ คำไหนนะที่ผสมด้วยสระโอ โอเห็นแล้วนี่ไง คำว่าตก อ่า โยงคำว่าคนไปคำว่าตก เหลือคำสุดท้ายสระเออ อ่า ไม่ต้องดูเลย เดินกับเลย ถึงแม้ว่าเดินกับเลยหน้าตาสระจะไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะ แต่ แต่ หน้าตาสระจะไม่เหมือนกัน แต่มันมาจากสระเออนะคะ คำว่าเดินมันมาจากสระเออ เปลี่ยนรูป อ่า มันมาจากสระเออ เปลี่ยนรูป แต่คำว่าเลยมันมาจากสระเออ ลดรูป อ่า ยังจำครูสอนไปเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เอง มาจากเปลี่ยนรูปกับคำว่าลดรูป อ้าว ต่อไปมาดู ข้างล่าง คำแรกเลยคำว่าแคะ คำว่าแคะมาจากสระแอะนะคะ เกิด สระเออ เด็ก สระเอ สั้น สระอะ และก็คำสุดท้ายคำว่าขวดสระอัว อ่า เราได้ฝั่งซ้ายแล้วเราไปทำฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวาคำว่าเก็บ มาจากสระอะไรที่มีไม้ไต่คูมาจากสระเอะเปลี่ยนรูปนั่นเอง แข็งมีไม้ไต่คูเหมือนกัน มาจากสระแอะเปลี่ยนรูป สระแอะกับสระเอะใช้หลักการเดียวกันนะคะ เมื่อมีตัวสะกด เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ตัวสระอะนี้มันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนั่นเอง ต่อไปเจอ จอเออเจอ สระเออนะคะ ด้วยสระอัว ต่อไปขยะ อ้าว มาแล้วขยะสระอะ อ่า เราไปโยงเส้นกันดีกว่า เราไปโยงเส้นกันดีกว่า อ้าว แคะสระแอะคู่กับคำว่าแข็งที่มันเปลี่ยนรูปไป ที่มันเปลี่ยนรูปไปนะคะ เกิดคู่กับเจอ เกิดเป็นสระเออเปลี่ยนรูปไปคู่กับเจอที่เป็นสระเออคงรูป อ่า คำว่าเด็กที่มาจากสระเอะเปลี่ยนรูปก็ไปเจอกับคำว่าเก็บที่มาจากสระเอะเปลี่ยนรูปเหมือนกัน สั้นที่มาจากสระอะรถเปลี่ยนรูปก็ไปเจอกับคำสระอะคงรูป คำสุดท้ายคำว่าขวดมาจากสระอัวรถรูปเหมือนกัน อ่ะมาอีกนิดนึงค่ะ อีกหนึ่งข้อ อีกหนึ่งข้อด้านล่าง เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมสระในให้ในคำต่อไปนี้ให้มีความหมาย อ่ะมีทั้งหมด หนึ่งคำ สองคำ สามคำ สี่คำ ห้าคำ หกคำ เจ็ดคำ แปดคำ เก้าคำ มีทั้งหมด เก้าคำ อ่ะเรามาเติมสระกันอย่างรวดเร็วนะคะ เรามาเติมสระกันอย่างรวดเร็วนะคะ อ้าว คำแรก คำแรกคำว่าอะไร คำแรกคำว่าอะไร มีขอไข่กับยอยักษ์มา อ่ะครูเติมคำนี้ไป ขยะ อ่า มีความหมายแล้วก็คือสิ่งที่เราไม่ใช้ สิ่งที่มันเหลือใช้แล้วเราไม่ต้องการมาแล้วขยะ ต่อไปคำที่สองด้านล่าง คำว่าอะไรเนี่ย ช่วงนี้เราต้องทำบ่อยๆเลย คือคำว่าล้างมือ อ่ะ เติมสระอากับสระอือไป อ่า สระอากับสระอือ ต่อไป ตุ๊กตา ตุ๊กตา เติมสระอุกับสระอาไปนะคะ เติมสระอุกับสระอาไป อ่า ต่อไป คำที่สี่ด้านบน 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 คำว่าหัวหน้า หัวหน้า เติมสระอัวกับสระอาไป เติมสระอัวกับสระอาไป ต่อไป ไปตลาดต้องเจอเลย คนนี้ไปตลาดต้องเจอเลย คือใคร เจอใคร เจอแม่ค้า เติมสระแอกับสระอาไป ไปตลาดต้องเจอเลยคนนี้ ต่อไป คำที่หก คำที่หก คำว่าอะไรเนี่ย คำที่หก คำว่าอะไร คำที่หก คำว่าอะไร ช่วยคุณครูคิดหน่อยเร็ว คำที่หก ยักยอก อ่า ยักยอกคือการที่เราทุจริตไม่ ทำไมคะ ไม่ซื่อสัตย์ อ่า ยักยอกเงิน เติมสระอะที่เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ แล้วก็เติมสระอเข้าไปนั่นเองนะคะ อ่า เติมสระอเข้าไปนั่นเอง ต่อไปคำที่เจ็ด คำที่เจ็ด คำที่เจ็ดคำว่าอะไรเอ่ย คำที่เจ็ดคำว่าอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง คำที่เจ็ดใครรู้บ้างคะ อ่า คำที่เจ็ดใครรู้บ้าง อ่ะ คุณครูว่าน่าจะเป็นคำนี้ คุณครูว่าน่าจะเป็นคำว่า ตะรีตะราน อ่า ตออะตะรออีรี ตะ ตออะตะรออานอราน ตะรีตะรานแปลว่า อ่า กระตือรือร้นแบบ โอ้ย กังวลตะรีตะรานว่าใครจะมาจับเราได้ไหม เราทำความผิดมาตะรีตะรานได้เลยว่าใครจะมา อันนี้เราได้ อ้าว ต่อไปคำว่า คำว่าอะไร คำนี้คุณครูว่าเวลาเราเข้าเซเว่น เราต้องไปจ่ายเงิน แล้วพนักงานเขาจะทำอะไรให้เราคะ พนักงานทำอะไร คิดเงิน อ่า พนักงานจะคิดเงินให้เราเติมสระอิกับสระเออเข้าไป ต่อไปเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยโตไปแล้วจะไม่อะไรคะลูก ไม่โกง อ่า ไม่โกง อ่า เสร็จแล้ว แบบฝึกหัดที่สี่ แบบฝึกหัดสุดท้ายคุณครูขอให้นักเรียนคัดลายมือ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด อ่ะ คุณครูคัดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน หนึ่งบรรทัดนะ อ่ะ ความ เขียนให้สุดลากให้สุดนะคะ ความคิดเหมือน อ่า ความคิดเหมือนหน่อไม้ อ่า กะให้มันอยู่ตรงกลางให้มันพอ ความคิดเหมือนหน่อไม้ อ่า แบบนี้ ที่เหลือให้นักเรียนไปคัดนะคะ วันหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้พบกันเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ